อีกแล้วพี่น้อง สี่ไข่ <laughs> ดีใจจัง นั่น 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 พี่น้องเอ้ย ดูดิ ดูดิ ไข่สวยๆ เลย อยู่ในดินสวยๆ เลย สี่ไข่ ข้าแต่ถ่ายทำมาหยาดโลดเด้อ ห้าไข่ สี่ไข่ ห้าไข่ สี่ไข่ ห้าไข่ แม่แต๋เอ้ย พุ้นน่ะ อ่อนๆ เลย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  อุ้ย นี่เด้หนึ่งไข่ สี่ไข่ ห้าไข่ ห้าไข่ หกไข่ หกไข่ เจ็ดไข่ อย่าท้อถอยเลย แม่แต๋เอ้ย เดี๋ยวก็เจอ ยายกินเจอแล้ว เดี๋ยวแม่แต๋ก็เจอ ยายกินได้หัวเจ็ดไข่เลย พุ้นน่ะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เลย มันอยู่ข้างขี้หินนี่แหละ มันอยู่ข้างขี้หินนี่แหละ เคลียร์ขึ้นมานี่แหละ